สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub งวดนี้ไม่ใช่กล่องบอลบอกเลย อันนี้ต้องยอมรับว่าความอยากของส่วนตัวล้วนๆ อยากจะลองเปิด เอฟ วัน แต่งวดนี้เป็น Hobby Box ถ้าใครเคยดูซุปเคยเปิด Hobby Live ไปแล้ว Hobby Live เนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ลุ้นลายเซ็นจำได้ไหมครับ ที่มันจะออกเป็น wave งวดนี้เป็น Hobby Box จริงๆ ที่มีลุ้นลายเซ็นไม่ได้หมายความว่าจะออกทุกกล่องนะครับ แต่ว่ามันมีลุ้นลายเซ็นดูข้างล่างจะเขียนว่า Look for Chrome Autograph นี่กล่องที่จะเปิดวันนี้ แต่ก่อนอื่นครับถ้าเข้ามาครั้งแรกเข้ามาติดตามเพจเอง หรือว่าเพิ่งเข้ามาในวงการการ์ดทั้งหลายเนี่ยครับลิงก์นี้เลยฮะมันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่าควรจะเริ่มยังไง หรือแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียของซุปช่องทางไหนอะไรยังไง อยากเห็นคอนเทนต์ประเภทไหนก็ส่งข้อความมาได้ เดี๋ยวมีน้องอ่านหรือไม่ก็ตัวซุปอ่านอยู่แล้ว สอง ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณยิ่ง กลับมาเรื่อง เอฟ วัน ปีที่แล้วที่เป็นปีแรกของโครมซุปสะสมไว้ค่อนข้างเยอะ ตัวไหนที่คนเกรดซุปเกรดไว้แล้วแต่ยังไม่ขาย เพราะมีความหวังว่ามันจะไปต่อ แล้วก็มันพิสูจน์แล้วว่าราคากล่องของปีที่แล้วขึ้นไปไกลมาก ราคาการ์ดก็ขึ้นไปไกลมาก ตอนนี้เองถ้ากล่องนี้เองถ้าเว็บฝรั่งก็จะขายอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ได้มั้งครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูง แต่อยากลองดูว่าซุปจะมีดวงไหมเผื่อลายเซ็นแฮมิลตันมาลายเซ็นใครแต่ใครจะมามันหวังสูงไปไหมแต่เดี๋ยวจะลองดูกล่องหนึ่งมันมีเท่าไหร่สิบแปดแพ็คมั้งในไทยก็น่าจะมีคนเบรกแล้วบ้างเดี๋ยวจะลองเปิดดูว่าได้อะไรไม่รู้จะเกลือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวอยากจะลองดูความหวังคืออยากได้ลายเซ็นสักตัวใครก็ได้ครับดูว่ากราฟเนี่ยสวยแค่ไหนได้แหละเพราะนั้นจะเป็นที่มาว่าจะเปิดกล่องนี้เพราะนั้นเดี๋ยวลองมาดูกัน มา เอฟ วัน Hobby ซะหน่อย ดูซิลายเซ็นจะออกไหมดูซิจะมีตัวดังไหม เสียวนิดนึง เดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวนับจำนวนซองเนี่ย มันคงไม่ซวย นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าฮะเก้าเก้าเก้าสิบแปดไม่ใช่เหรอ นั่นมันมีเกินมา เอาใหม่นะทุกคนหกเจ็ดแปดเก้าถูกไหมฮะอันนี้เก้าชัวร์ ป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าไม่ใช่เหรอเนี่ยตรงกันเป๊ะเกินมาอันหนึ่งอ่ะ ก็เราต้องมีกล่องที่ขาด <laughs> อันนี้เกินแต่ไม่รู้อันไหนที่เกินนะแต่ว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้นั่นแต่ว่าเหมือนมันเกินเลยจริงๆทุกคน เดี๋ยวก็รู้ เซอร์จิโอเปเรส มอฮาส เลแคลร์ รถเหมือนมันเกินจริงแต่ว่าไม่รู้จะมีฮิตเกินหรือเปล่านะมันแค่อาจจะแค่ซองเกินก็ได้ครับ ไม่ได้หมายความว่าจำนวนฮิตจะได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะอุ้ยถุงมือขาดไปด้วยอะ ลันโด นอริส ชูมาเกอร์ อาร์ ซี แยกไว้ บอฮาสแล้วก็รถ เวอร์สแตปเพน ยังไม่มีอะไรรันยังไม่มีอะไรเลยนะนะจุดนี้ จอร์จ รัสเซล จำไม่ได้ว่าใบไหนคือ variation ด้วยไม่ได้ดูเบรกนาน จูรี่ วีปส์เหรอ เอฟ ทู ก็ยังไม่เจอรันเลยนะหรือได้ซองเกินแล้วแม่งเป็น error box วะ จะเซ็งมาก ดูดิยังไม่เจอเลย ดานิเอล ริคาโด แฮมิลตัน winner เบลเยียม คิมี่ ไรคเนนรถ เวอร์สตัปเพน เซนเดลี่ Redliners โรเบิร์ต ชวอตส์แมนนะ อย่าบอกนะ จอร์จ รัสเซล อ๋อมีรัสเซลสองแบบต้องมีอันนึงเป็น variation ป่ะวะ จำไม่ได้ต้องไม่ได้ดูอันนี้อย่างน้อยนี่มีรันใบนึงว่า เห็นสีม่วงอยู่ Hamilton Winner Tuscany Refract แล้วก็ รถ วุ้ยเออโชคดี ทับสามเก้าเก้า Purple ไม่เอาดี ต้องมีอะไรดีกันนี้เด้นี่รันแล้วหนึ่งนะ หรือการที่ได้ซองเกินมามันเป็นสิ่งไม่ดีวะ Verstappen ถุงมือขาดที่จะเปลี่ยนนะทุกคน Schwartzman อาร์ ซี Tsunoda Gasly Part ทู Podium ชอบพวกรุ่นพวกเนี้ย Part ทู Podium เนี่ย เดี๋ยวค่อย top load แล้วกัน โซฟาลายเซ็นยังไม่ออก run ออกหนึ่งใบขอรับ จอร์จ รัสเซล มิกชูมาเกอร์พวกนี้ base หมดเลยนะ แกสลี่แล้วก็รถของ เอฟ ทู ขออะไรแบบเด็ดๆเลยดิ สีแดง อาร์มสตรอง เลแคลร์ ซูโนดะ Fake red red and green ผู้จัดการ something ทำไมไม่เป็นเอาแต่ถ้า real red ก็เศร้าอยู่ดีถ้าเป็นแดงแดงจริงที่รันแล้วเป็นผู้จัดการอันนี้เป็น fake red นึกว่าจะ เฮแล้ว จอร์จรัสเซล ถุงมือขาดเกินบรรยายแล้วทุกคน ต้องเปลี่ยนถุงมือไหม ฮะ ฟ <laughs> ร์นันโด อลอนโซ อู้ รัสเซล refractor โซฟารันยังหนึ่งนะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วอันนี้ เซอร์จิโอ เปเรส Red Liners Vettel อู้ ลายเซ็นมาเฉย ไม่รัน เลียมรอเซน เอฟ สอง ทำไมไม่ใช่ตัวดังเออ ไอ้รันนี่ว่ะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดโอ้โห ตัวที่มา แถมรันซะฮ่าน่าจบแล้วทุกคนชีวิตผมน่าจบแล้วครับ น่าจะจบครับ Verstappen รถแฮมิลตันแล้วก็ เอสเตบานโอคอน Path to Podium ที่เหลือไม่เปิดต่อเลยปะลายเซ็นก็ไปแล้วหรือซอง error อาจจะมีลายเซ็นให้อีกอันเปล่า เวทเทล เฮ้ย red เว้ย real red ป่ะไม่เอาผู้จัดการได้ป่ะ เรียบร้อย McLaren เอฟ วัน James Key สี่ทับห้าอุตส่าห์ได้ Real Red ทำไมต้องเป็น McLaren เอฟ วัน ถามหน่อยดิ อุตส่าห์ได้ทับห้าทำไมต้องเป็น James Key ชีวิตมันเศร้า เล่าแล้วมันตลก ได้ทับห้าแต่ว่าแม่งผิดตัว ดีต่อใจแล้วกันครับ ร้อยดอล ทับห้านะเว้ยทุกคน สี่ทับห้า บ้าเอ้ยสายเห็นสีแดงมาแล้ว แนวเป็นแบบว่านั่นแล้ว ชีวิตมันเศร้าอ่ะ เซอร์จิโอเปเรส Path to Podium ชอบสวยดี ได้ Real Red ทับห้าแต่ดันเป็น ไม่ใช่นักแข่งอะ Checkered Flag อ่ะ รุ่น Checkered Flag ก็ได้วะ ขอตัวดังหน่อยดิ Checkered Flag โอ้โห อย่างน้อยเป็น Hamilton Checker Flag วะ ถึงแม้เป็น Insert เอฟ วัน Award Winners อย่างน้อยได้ Checker Flag สองพันยี่สิบ Driver World Champion สวย โห ถ้าเมื่อกี้เจมส์คีเปลี่ยนเป็นใครที่มันดังซะหน่อยนะ กล่องนี้เกิดแล้วทุกคน ถ้าเมื่อกี้นะ เปลี่ยนเป็นใครที่ดังซะหน่อยนะ เกิดแล้วอะ What happened ซุนดะ อาร์ ซี แล้วก็บอฮัส เกือบ เกือบหล่อครับ เกือบหล่อทุกคน ใช้คำว่าเกือบ อันนี้ใบเดียวกันเลยเมื่อกี้ Path to Podium Lando สองซองสุดท้าย ขอลุ้นรันอีกสักใบได้ปะ ซาว เซเพนแฮมิลตัน มิคิตา รีเฟรคเตอร์ เกือบรอ โอ้สีม่วง อ่ะอย่างนั้นขอ ม่วงดังหน่อยได้ไหม ขอม่วงดังหน่อยดิ เลแคลร์ เซนเดลี่แล้วก็ โอ้โห แถวนี้ก็จบแล้วสิ เอฟ ทู มาคัสอาร์มสตรอง ทับสามเก้าเก้า ชีวิตเศร้าๆ ของข้าพเจ้า Checker Flag แฮมิลตัน ราคาพอได้ไหม Ended recently มีจบไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ดอล ชีวิตมันเศร้าทุกคน แต่เดี๋ยวจะ recap ให้ครับ ได้ base card เป็นกระตักเลย เกือบหล่อนะ มีโคตร short print มานะ แต่ว่าผิดตัวไปหน่อย มีทับห้านะ แต่ว่ามันโคตรผิดตัวเลยมันผิดตัวแบบ เฮ้ย ทั้งทั้ง fake red ทั้ง real red แม่งเป็นผู้จัดการหมดเลยอ่ะ what the hell เนี่ย fake red red green ที่ไม่ run กับ red จริง ๆ อ่ะทับห้าดันเป็นผิดตัวอื่นๆ ที่เหลือมันเป็นสีม่วง รถทั้งสองอันเลยอ่ะคิดดูดิ รถ เอฟ ทู ทั้งสองอันด้วยอ่ะได้รถ เอฟ ทู มาสองอัน มีอะไรพวก insert พวกนี้ซุปแค่ sleeve ไว้เพราะซุปชอบ พวกไอ้ Path to Podium กับ Red Liner นี่ละมี Checker Flag Hamilton ดีต่อใจ ราคาไม่ดีแต่สวย ได้ลายเซ็นด้วยนะ แต่ได้เป็นนักขับ เอฟ ทู เลียมลอสันเออ ไม่ได้เช็คราคาเลย อ่ะเดี๋ยวเช็คให้ทุกคนดูก็ได้ ไหนๆเมื่อกี้เช็คอันอื่นไปแล้ว เช็คให้เจ็บใจเล่น เพราะเมื่อกี้แบบ ห้าสิบ ดอลกับร้อยดอลเพิ่งได้คืนมาประมาณ ร้อยห้าสิบ ดอล เลียมลอสัน chrome auto ได้อะแล้วก็ฟิลเตอร์อันที่จบแล้วหน่อยนะ คือถ้า run ต่ำมันยังได้นิดหนึ่งนะเอาจริงสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจบไปสองร้อยกว่าดอลถ้า run ต่ำกว่านี้ได้ห้าหกร้อยพันกว่าดอลก็มีจบร้อยเก้าสิบก็มีสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีค่าเฉลี่ยน่าอยู่ที่ประมาณสองร้อยดอลสองร้อยดอลก็ได้คืนกลับมาประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยดอลได้ประมาณหมื่นหนึ่งครับอ่าแต่ได้ลายเซ็นเลียมลอสัน เลียมใช่เลียมลอสันทับสามเก้าหนึ่งแล้วก็ไหนๆทุกคนอยากรู้จอร์จรัสเซล ดูดิมี refract อยู่ใบเดียวถ้าทุกคนอยากรู้เลยเผื่อหลายๆคนไม่ได้รู้เรื่อง เอฟ วัน Russell Chrome Refractor Filter อันที่ขายออกแล้วกันนะแต่มันไม่ใช่ พี อาร์ ซี ของจอร์จรัสเซลแล้วแหละ Ended recently ห้าดอลห้าสิบโอเคตามนั้นชีวิตมันเศร้าดีแต่ใจเช่นกัน อ่าอันนี้คือความเสี่ยงของ เอฟ วัน แต่เหมือนที่บอกครับตั้งแต่แรกคือซุปเปอร์ก็ชอบอ่าแล้วก็มีพวกรถที่มันเป็น silver มีอะไรต่างๆด้วยมี base card นั่นหนึ่งเปิดเพราะชอบแล้วก็ก็แอบหวังนิดนึงแต่ว่ารู้อยู่แล้วแหละว่า เอฟ วัน ถ้าไม่ hit big มันเจ๊งยับอยู่แล้วแต่ว่าราคากล่องมันก็ขึ้นมาเรื่อยในขนาดปีสองนะแต่นี่คือเปิดให้ดูเหมือนในบอกไหนแรกว่าคืออยากลองดูซูเปอร์คงยืนยันว่า เอฟ วัน ของ Topps Card ก็สวยอื่นๆน่าจะประมาณนั้นเหมือนที่บอกครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดให้ซุปด้วยผมอยากเห็นทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรเปิดกล่องประเภทไหนส่งข้อความเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวไม่ตัวซุปก็ทีมงานจะจัดการให้ไปข้างหน้าอันนี้มันเพิ่งเพิ่งหลังสงกรานต์นะในส่วนของปีนี้เดี๋ยวในรายการซุปจะเชิญคนต่างๆมาพูดที่เกี่ยวกับวงการการ์ดอะไรก็แล้วแต่จะการ์ดบอลการ์ดอะไรก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวจะมีทยอยมีคนเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยเผื่อจะได้เปลี่ยนในส่วนของคอนเทนต์ให้มันแตกต่างหลากหลายแต่ว่าถ้าอยากดูเรื่องของอะไรว่าให้ต่างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ